เราอะมาเรียนที่นี่นะ เราอะฝึกที่นี่ เราอะฝึกกันตรงนี้
ถ้าต้องการเป็นหมอที่ดีเก่งวิชาการ มีอาชีพที่มั่นคง มาเรียนที่สวนสุนันทานะคะ Admission นี้เจอกันค่ะ
Admission
Admission
Admission เลือก หมอไทย หมอไทย
หมอไทย
ในวัง
Admission
Admission Admission
Admission
สาขาวิชาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ วิทยาลัยสหเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาเขตสมุทรสงคราม แล้วพบกันนะคะ